สถานการณ์โควิด19ประเทศไทยวันนี้มีผู้ป่วยสะสม5,910ารยายต่อให้เกิดวิกฤตขนาดไหนเราเชื่อว่าวันนี้คนไทยจะไม่หยุดไม่หยุดที่จะดูแลตัวเองไม่หยุดที่จะส่งกำลังใจให้กับคนรอบข้างและที่ CPF เราก็สัญญาว่าจะไม่หยุด เพราะความปลอดภัยของอาหารเป็นเรื่องสำคัญที่สุดไม่หยุดเคร่งขัดเรื่องความปลอดเชือ้อปลอดภัยขั้นสูงสุดของมาตรฐานอาหารโลกไม่หยุดลายการผลิตแบบฟูลลี่ออโต้ที่ไม่สมัมผัสมือคนจึงปลอดเชื้อปนเปื้อนร้อเ็ แม้ในช่วงเวลาพักความเข้มงวดเรื่องการปลอดเชื้อก็ไม่เคยหยุดพักเรามุ่งมั่นที่จะไม่หยุดส่งมอบอาหารที่ดีอาหารที่อร่อยอาหารที่สดสะอาดปลอดภัย เพื่อคนไทยทุกคนแล้วเราจะผ่านไปได้ด้วยกันเหมือนที่เราเคยทำได้